ฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มรุ่นน้องเอ้ชุติมาเคลื่อนไหวหลังโดนแฉมีแฟนใหม่ เรียกได้ว่าปิดฉากรักต่างวัยเอ้ชุติมายอมรับเลิกฟร้องศุภกิจแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง 31 ปี หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปี หลังจากที่ระยะหลังดูเหมือนว่าทั้งคู่จะผัดกันโพสต์โสดและไร้รูปคู่มานาน จนโดนจับโป๊ะว่าเลิกกัน และออกมายอมรับในที่สุด ส่วนสาเหตุนั้นเอ้ชุติมาได้มีการออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าเขายังติดเที่ยวกลางคืนอยู่ทุกวันจนถึงเช้า แรกๆเราไปด้วย แต่หลังๆเราไม่ไหวต้องตื่นไปทำงานถ่ายละคร พอเขาออกไปเที่ยวกลางคืน มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจับได้หลายครั้งแล้วเลยตัดสินใจเลิกกันทางด้านเอ้ชุติมายังบอกอีกว่าตอนนี้ฟร้องศุภกิจน่าจะมีแฟนใหม่แล้วแน่ๆ เห็นไปพัทยาด้วยกันแล้วกลับมา อายุน้อยกว่าฉัน น่าจะ 39-40 เขาน่าจะคุยกันรู้เรื่องไม่เป็นไร ตอนนี้น้องเขาเป็นคนอื่นไปแล้ว เราก็ไปยุ่งไม่ได้ล่าสุดทางด้านฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกเอ้ชุติมาเคลื่อนไหว หลังฝ่ายหญิงแฉมีแฟนใหม่แล้ว โดยทางด้านฟร้องได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อยากเป็นคนโปรดแต่ดันเป็นได้แค่คนโสด 5555